สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์ในวงการเพลงลูกทุ่งที่น่าสนใจมากๆเลย เป็นเรื่องของศิลปินเด็กคนหนึ่งชื่อต้นข้าวสุปรียาที่แบบ พุ่งขึ้นมาเร็วมากจนทุกคนต้องหันมามองเลย
ใช่เลยค่ะ เรื่องราวของน้องต้นข้าวเนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่ามันมีสองเรื่องเล่าที่ซ้อนกันอยู่ ซึ่งก็มาจากแหล่งข้อมูล2ชิ้นที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะ
อ๋อครับ
ชิ้นแรกเนี่ยมาจากช่องคลื่นเสียงฟ้าใส channel ที่มองเธอในฐานะอัจฉริยะทางดนตรีล้วนๆเลย ถึงขั้นเรียกว่าเป็นนักร้องหนึ่งในล้าน
หนึ่งในล้านเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งอันนี้มาจากช่องต้นข้าวธิดาลูกทุ่ง FC ซึ่ง เขาไม่ได้มองแค่พรสวรรค์แต่มองไปถึงเรื่องราวที่เหมือนกับถูกกำหนดไว้แล้ว ผ่านความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมากๆของเธอกับเลข8ค่ะ
โหเหมือนการประคาดการประหมางเรื่องของพรสวรรค์กับพรหมลิขิตเลยนะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ การสำรวจเบื้องหลังความสำเร็จนี้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ เป็นเพราะความสามารถที่หาตัวจับยากอย่างที่แหล่งข้อมูลแรกว่าไว้ หรือว่ามันมีเรื่องของโชคชะตาที่ถูกขีดเขียนด้วยตัวเลขเข้ามาเกี่ยว หรือจริงๆแล้ว ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา ที่สมองเราพยายามหาความหมายให้กับเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันแน่
เป็นการตั้งคำถามที่ตรงประเด็นมากเลยค่ะ เพราะเราจะมาสำรวจกันในทุกๆแง่มุมเลย
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานที่สุดก่อน ที่ทุกคนเห็นตรงกัน ก็คือพรสวรรค์ของเธอ แหล่งข้อมูลแรกใช้คำว่า นักร้องหนึ่งในล้าน ซึ่งเป็นคำที่ใหญ่มากนะ มันมีความหมายมากกว่าแค่ร้องเพลงเพราะเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในบทวิเคราะห์จากคลื่นเสียงฟ้าใส channel เขาเจาะลึกเลยว่าไอ้คำว่าหนึ่งในล้านเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง ประเด็นแรกที่เขาพูดถึงแล้วก็น่าทึ่งมากๆ ก็คือเรื่องพลังเสียงและความคงที่ค่ะ
พลังเสียงและความคง
ค่ะ แหล่งข้อมูลระบุว่าน้องต้นข้าวสามารถร้องเพลงบนเวทีต่อเนื่องได้เป็น10 10เพลงเลยนะคะ
เป็น10เพลง
แต่พลังเสียงในเพลงสุดท้ายยังคงหนักแน่นเหมือนเพลงแรกเป๊ะๆ ไม่มีตกไม่มีเผ่าหรือว่าเพี้ยนเลย
เดี๋ยวสิครับ เป็น10 10เพลงโดยที่พลังไม่ตกเลยเหรอครับ ขนาดนักร้องอาชีพที่ประสบการณ์สูงๆหลายคนยังทำไม่ได้เลยนะ การแสดงคอนเสิร์ตยาวๆนี่มันเหมือนวิ่งมาราธอนเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
นี่ไม่ใช่แค่พรสวรรค์แล้วอ่ะ มันคือความแข็งแรงทางร่างกายด้วย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากๆจริงๆ และมันไม่ใช่แค่เรื่องพลังอย่างเดียวนะคะ ประเด็นที่สองที่เขาชี้ให้เห็นก็คือ ความสามารถรอบด้าน
อืม
คือเธอไม่ได้เก่งแค่เพลงแนวใดแนวหนึ่ง แต่สามารถร้องเพลงของศิลปินชายและหญิงได้ไพเราะจับใจทัดเทียมกันเลย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการตีความแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ที่ หลากหลายเกินวัยมากๆค่ะ
เข้าใจเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการใช้เสียง แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจในหัวใจของบทเพลงอย่างที่แหล่งข้อมูลว่าไว้จริง ๆ สามารถสวมบทบาทเป็นตัวละครในเพลงที่แตกต่างกันได้ แม้จะเป็นเพลงของศิลปินชายก็ตาม
ประเด็นนั้นเลยค่ะ และสุดท้ายคือองค์ประกอบที่อาจจะจับต้องยากที่สุด แต่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือเสน่ห์ที่เหนือความคาดหมาย
เสน่ห์เหรอครับ
ใช่ค่ะ เสียงของเธอมีบางอย่างที่ดึงดูดคนฟังอย่างรุนแรง แหล่งข้อมูลเล่าว่ามีหลายกรณีมากที่คนไม่ได้เป็นแฟนเพลงลูกทุ่งเลย แต่พอได้บังเอิญฟังเสียงของต้นข้าวแค่ครั้งเดียว ก็กลายเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นไปเลย
ซึ่งเสน่ห์ที่ว่านี้มันพิสูจน์ตัวเองด้วยปรากฏการณ์ที่จับต้องได้นะ ในแหล่งข้อมูลพูดถึงปรากฏการณ์ห้างแตก คือไม่ว่าเธอจะไปแสดงที่ไหน คนจะแน่นขนาดตลอดเลย
อืม อือหือ
และที่น่าทึ่งคือ ฐานแฟนคลับไม่ได้อยู่แค่ในไทยด้วย มีคนไทยในต่างแดนเยอะมากที่ติดตามผลงานเธออย่างจริงจัง ส่งกำลังใจข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้ตลอด
และทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะนำไปสู่จุดที่พีคที่สุดในบทวิเคราะห์ชิ้นแรกเลยค่ะ คือความสำเร็จทั้งหมดนี้ ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ เกิดขึ้นโดยที่ต้นข้าวยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเองเลยแม้แต่เพลงเดียว
นั่นคือส่วนที่บ้าที่สุดเลยนะ คือเธอสร้างปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ ด้วยการร้องเพลง cover ของครูเพลงในตำนาน มันเหมือนเชฟระดับโลกที่สร้างชื่อเสียงจากการปรุงเมนูของคนอื่นได้สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ จนคนทั้งโลกยอมรับ
อืม
คำถามคือ ถ้าแค่หยิบยืมผลงานคนอื่นยังทำได้ขนาดนี้ แล้ววันที่มีเพลงเป็นของตัวเองจริง ๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ ซึ่งมันก็เป็นสะพานเชื่อมที่สมบูรณ์แบบไปสู่เรื่องราวอีกด้านหนึ่งพอดี เพราะในขณะที่ทุกคนยอมรับในพรสวรรค์ของเธอ แหล่งข้อมูลจากช่องต้นข้าวธิดาลูกทุ่ง FC บอกว่า พรสวรรค์อาจจะเป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมด
เอ้า
อีกครึ่งหนึ่งที่น่าขนลุกไม่แพ้กัน คือความสัมพันธ์ของเธอกับเลข 8 ที่ดูเหมือนจะปรากฏขึ้นในทุกช่วงเวลาสำคัญของชีวิตเธอเลยค่ะ
เอาละครับ เข้าสู่เรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้ว จากเรื่องวิทยาศาสตร์ด้านเสียงเพลง มาสู่เรื่องที่เกือบจะเป็นไสยศาสตร์แล้ว ซึ่งแหล่งข้อมูลชิ้นที่2นี้เขาก็ฉลาดนะ เขาไม่ได้นำเสนอแบบงมงาย แต่มีการยกหลักจิตวิทยามาอธิบายคู่กันไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เขาปูพื้นไว้ก่อนเลยว่า ปรากฏการณ์แบบนี้ในทางจิตวิทยามันมีคำอธิบายอยู่2อย่าง อย่างแรกคือ apophenia หรือ apophilia ซึ่งเป็นแนวโน้มของสมองมนุษย์ ที่พยายามจะมองหารูปแบบหรือความเชื่อมโยงในข้อมูลที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
อ๋อ เหมือนการมองก้อนเมฆแล้วเห็นเป็นรูปสัตว์อะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนอีกอย่างคือ confirmation bias หรืออคติที่ทำให้เราเลือกที่จะมองเห็นและจดจำแต่ข้อมูลที่มายืนยันความเชื่อที่เรามีอยู่แล้ว
เหมือนกับว่าถ้าเราเชื่อว่าเลข 8 เป็นเลขนำโชคของเธอ เราก็จะเริ่มมองหาแต่เลข 8 แล้วมองข้ามเลขอื่นๆไป โอเค น่าสนใจมากครับ เป็นการตั้งโจทย์ที่ท้าทายเลย งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า หลักฐานที่เขานำเสนอมา มันแข็งแรงพอที่จะทำให้เราต้องตั้งคำถามกับคำอธิบายทางจิตวิทยาพวกนี้ได้หรือเปล่า เริ่มจากชิ้นแรกเลยครับ 8 เดือนแห่งการแจ้งเกิด
ค่ะ ตามข้อมูลระบุว่าน้องต้นข้าวเริ่มเข้าประกวดร้องเพลงอย่างจริงจังในวันที่ 10 เมษายน 2566 จากจุดนั้นคือเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักเลย แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือเธอใช้เวลาเพียง 8 เดือนเท่านั้น
8 เดือน
ค่ะ ในการไต่เต้าจนกลายเป็นศิลปินที่มีคิวงานแน่นที่สุดคนหนึ่งของประเทศ และสร้างฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ
8 เดือนสำหรับวงการเพลงที่การแข่งขันสูงมาก การสร้างชื่อเสียงระดับประเทศได้ในเวลาไม่ถึงปีนี่ถือว่าเร็วแบบก้าวกระโดดเลยนะ แต่ถ้ามองแบบเป็นกลางตัวเลข 8 เดือนนี้มันก็ อาจจะยังเป็นแค่เรื่องบังเอิญได้อยู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ในตอนแรกตัวเลขนี้ก็เป็นแค่ข้อมูลเชิงสถิติธรรมดาธรรมดา ถ้าเรื่องราวมันจบแค่นี้ก็คงไม่มีใครพูดถึง แต่พอมีเลข 8 ตัวอื่นๆ โผล่ขึ้นมาอีกในภายหลัง สมองของเราก็จะเริ่มทำงานตามหลัก confirmation bias ที่ว่า
อ๋อ
คือมันจะลากเส้นย้อนกลับมาและให้ความสำคัญกับเลข 8 ตัวแรกนี้เป็นพิเศษทันที จากข้อมูลธรรมดาก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานไป
เข้าใจละ มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นแรก ที่ยังไม่มีความหมาย จนกระทั่งเราเจอจิ๊กซอว์ชิ้นที่ 2 ที่ 3 ที่ทำให้เราเริ่มเห็นภาพใหญ่ขึ้น ซึ่งก็นำเราไปสู่หลักฐานชิ้นต่อไป ที่แหล่งข้อมูลเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยตำนานแห่งปี 68
ใช่ค่ะ จุดเนี้ยเป็นจุดที่ทรงพลังมากในเรื่องเล่านี้ เพราะมันคือการซ้อนทับกันของข้อมูล2อย่างที่ลงล็อกกันพอดีเป๊ะ 1 คือตลอดเส้นทางการประกวดของเธอ น้องต้นข้าวคว้าแชมป์มาได้ทั้งหมด 68 สมัย
68 สมัย
และ 2 คือปีที่เธอโด่งดังถึงขีดสุดจนสื่อใหญ่อย่างทีวีพูยกให้เป็นปรากฏการณ์แห่งปี ก็คือปีพ.ศ. 2568
โอ้โห อันเนี้ยเริ่มไม่ธรรมดาแล้วนะ คือจำนวนแชมป์ 68 สมัย กับปีแห่งความสำเร็จ 2568 มันพอดีกันเป๊ะเลย
เป๊ะเลยค่ะ
แหล่งข้อมูลเรียกจุดนี้ว่า สมอทางความคิด ใช่ไหม ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเรียกแบบนั้น มันคือจุดที่ทำให้เรื่องเล่าเนี้ยมันหนักแน่นขึ้นมาทันที จากที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ พอเจออันนี้เข้าไปก็ต้องเริ่มคิดใหม่ละ
ถูกต้องเลยค่ะ มันทำหน้าที่เหมือนสมอที่ปักลงไปในใจของผู้ที่ติดตามเรื่องราวนี้เลย เพราะความพอดีกันของเลข 68 มันเฉพาะเจาะจงเกินไป ลองคิดดูว่าถ้าเธอได้แชมป์ 67 หรือ 69 สมัย เรื่องเล่านี้อาจจะไม่ทรงพลังขนาดนี้ก็ได้
จริงด้วย
แต่นี่คือความลงตัวที่ทำให้คนเริ่มเชื่อว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มากกว่าความบังเอิญ และเมื่อสมอนี้ถูกปักลงไปแล้ว หลักฐานอื่น ๆ ที่ตามมาก็จะถูกดึงเข้ามาผูกไว้กับสมอตัวนี้ได้ง่ายขึ้น
เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องเล่านี้มันมีน้ำหนักขึ้นมาจริง ๆ แล้วเรื่องมันก็ยังไม่หยุดแค่นั้น มันดำเนินมาจนถึงปัจจุบันเลย กับหลักฐานชิ้นที่ 3 80%คะแนนโหวตถล่มทลาย
สาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี แหล่งข้อมูลระบุว่าคะแนนโหวตของต้นข้าวพุ่งสูงถึง 80%อย่างต่อเนื่อง
80%
ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทิ้งห่างคู่แข่งในทุกสาขา ไม่ใช่แค่ในสาขาของเธอเองค่ะ
แล้วเลข 8 ก็กลับมาอีกครั้งในช่วงเวลาสำคัญที่สุดของปีพอดีเลย สิ่งที่น่าสนใจคือความหมายของเลข 8 ในเรื่องเล่านี้ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับ จาก 8 เดือนที่หมายถึงความเร็ว มาเป็น 68 ที่หมายถึงตำนานที่พ้องกับกาลเวลา พอมาถึง 80%นี่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือกว่าอย่างขาดลอยไปแล้ว
เป็นการสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ความหมายของสัญลักษณ์มันเติบโตไปพร้อมกับเรื่องราวของเธอจริง ๆ ในมุมมองทางจิตวิทยา คะแนน 80%นี้ก็คือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม จากความสามารถและฐานแฟนคลับที่เธอสร้างมา แต่การที่มันบังเอิญเป็นตัวเลขที่ขึ้นต้นด้วย 8 มันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีที่เติมเข้ามาในกองไฟแห่งตำนานนี้ ให้ลุกโชนยิ่งขึ้นไปอีก
อืม
สำหรับคนที่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว พอเห็นคะแนน 80%ก็คงจะยิ่งรู้สึกว่าเห็นไหมมันถูกกำหนดไว้แล้วจริง ๆ
แต่ต้องยอมรับเลยนะ ว่าพอมาถึงหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่บทวิเคราะห์นำเสนอมาเนี่ย แม้แต่คนที่ไม่เชื่อ หรือพยายามจะมองแบบวิทยาศาสตร์ที่สุด ก็อาจจะต้องมีลังเลกันบ้างแหละครับ เพราะมันน่าทึ่งเกินไปจริง
เรากำลังจะพูดถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเล่านี้แล้วสินะคะ นั่นก็คือเรื่องรหัสโหวต TR80
ๆ ใช่เลยครับ คือในการโหวตรางวัลนี้ ศิลปินแต่ละคนจะมีรหัสประจำตัว และรหัสที่ต้นข้าวได้รับในสาขานี้คือ TR80 ไม่ใช่ TR79 หรือ TR81 แต่เป็น TR80 พอดีเป๊ะ
อือหือ
ซึ่งมันไม่เพียงแค่ขึ้นต้นด้วยเลข 8 แต่มันยังเป็นเลขเดียวกับคะแนนโหวต 80%ที่เธอได้รับอย่างไม่น่าเชื่อ
จุดนี้ล่ะค่ะที่คำอธิบายทางจิตวิทยามีงานหนักที่สุดแล้ว เพราะมันคือการสอดประสานกันที่แม่นยำเกินไประหว่างสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า
ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า
ซึ่งก็คือรหัสโหวตที่ทีมงานตั้งขึ้นมา กับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งก็คือคะแนนโหวตจากมหาชนที่ตามมาทีหลัง
เดี๋ยวสิ รหัสโหวตคือ TR80 แล้วคะแนนโหวตก็คือ 80%พอดี
ใช่ค่ะ พอดีเป๊ะ
อันเนี้ยมันเหมือนกับมีคนเขียนบทเลยนะ ไม่ใช่เรื่องจริงแล้ว คือถ้าเธอได้รหัส TR80 แต่คะแนนโหวตออกมา 50%เรื่องนี้ก็คงไม่มีใครพูดถึง แต่นี่มันเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างพอดิบพอดี มันเป็นจุดที่ยากจะอธิบายด้วยความบังเอิญจริง ๆ
ใช่ค่ะ ถ้าจะมองในมุมวิเคราะห์แบบสุดโต่งก็อาจจะบอกได้ว่า รหัสโหวตมันก็มีตั้งแต่ TR01 ถึง TR99 ความเป็นไปได้ที่ศิลปินสักคนจะได้รับรหัสที่มีเลข 8 มันก็มีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษจนน่าขนลุก คือการที่มันไปสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามมาทีหลังอย่างแม่นยำ เหมือนที่บทวิเคราะห์ตั้งคำถามไว้นั้นแหละค่ะว่า ราวกับถูกกำหนดไว้แล้วว่าเธอต้องถือนามสกุลเลข 80 และต้องเป็นตัวเต็งของสาขานี้
พอเราถอยออกมามองภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมด มันเห็นภาพชัดมากเลยนะ เรามีเรื่องราวสองเรื่องที่ดำเนินคู่ขนานกัน และเป็นจริงทั้งคู่ เรื่องแรกคือเรื่องของศิลปินที่มีพรสวรรค์อันไม่อาจปฏิเสธได้ และอีกเรื่องคือเรื่องราวของตัวเลข 8 ที่ร้อยเรียงกันอย่างน่ามหัศจรรย์ เริ่มจาก 8 เดือนแห่งการแจ้งเกิด ต่อด้วยตำนานปี 68 ที่เป็นเหมือนสมอของเรื่อง ตอกย้ำในปัจจุบันด้วยคะแนน 80%และปิดท้ายด้วยหลักฐานที่ยากจะปฏิเสธอย่างรหัสโหวต TR80
ซึ่งบทสรุปในแหล่งข้อมูลที่ 2 ก็น่าสนใจมากนะคะ เขาไม่ได้ฟันธงว่าเป็นเรื่องโชคชะตา100%แต่สรุปไว้อย่างฉลาดว่า ความสำเร็จของต้นข้าวเกิดจากดวง จังหวะ และความสามารถที่ทำงานร่วมกันอย่างลงตัว
โอ้โหครับ
เป็นการให้เกียรติทั้งเรื่องของพรสวรรค์ที่จับต้องได้ และเรื่องราวของตัวเลขที่น่าอัศจรรย์ และไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องโชคชะตาหรือไม่ก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือ เรื่องเล่าเกี่ยวกับเลข 8 ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์บุคคล หรือ personal brand ของเธอไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
มันสร้าง story ที่ทรงพลัง น่าจดจำ และทำให้แฟนคลับรู้สึกเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของตำนานบทนี้ด้วยค่ะ
ทรงพลังจริง ๆ ครับ แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับประโยคปิดท้ายที่คมคายมากจากแหล่งข้อมูลที่บอกว่า เมื่อเลข 8 ปรากฏในทุกจุดสำคัญของชีวิต มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่มันคือลายเซ็นของโชคชะตา
เป็นการปิดท้ายที่ชวนให้คิดตามจริง ๆ ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็อาจจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ ว่าในชีวิตของเราเอง หรือในเรื่องราวความสำเร็จของบุคคลที่เราชื่นชม มีตัวเลขหรือสัญลักษณ์บางอย่างที่ปรากฏขึ้นซ้ำๆในช่วงเวลาสำคัญบ้างหรือไม่ และถ้าหากมีมันเป็นเพียงความบังเอิญที่สมองของเราพยายามหาความหมายให้มัน หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่พยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับเราอยู่กันแน่